สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้อากาศดีครับ ลมหนาวโชยมา 4-5 วันนะครับ ลมแรงครับ ก็เดี๋ยวออกหากับข้าวกันครับวันนี้ ก็เดี๋ยวไปกับลูกตัวนี้ครับ สลัก 28 เกรนครับ เบอร์ 3 วันนี้ก็ตั้งเล็กที่ 2,200 ครับ บล็อกแกน 2 มิลครับ ก็ติดตามดูนะครับว่าวันนี้จะหมานไหมครับ ลมแรงก็เป้าจะไม่ค่อยนิ่งครับ ยิงลำบาก ก็เดี๋ยวไปกันเลยครับ ร่วงลงน้ำครับ เดี๋ยวนี้ครับ นกเขาชวาครับ ระยะประมาณ 25 เมตรครับตัวนี้ นกเขาใหญ่ระยะ 40 เมตรครับ ยิงแล้วร่วงลงแถวโคนต้นน่าจะหาง่ายอยู่ครับตัวนี้ นี่ครับ ร่วงลงตรงคันนาเลยครับ มีร้องทางแถบโน้นอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับ เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วครับ ระยะ 50 เมตรครับ ยิงด้วยลูกสลักครับ ยิงที่ยอดนี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ ร่วงลงในป่าข้าวครับ ดีครับที่หาเจอ นกเขาใหญ่ครับ โดนปีกแล้วเฉี่ยวหัวลงครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ ตัวนี้ร่วงบนถนนครับหาง่ายครับตัวนี้ โอเคครับ เข้าหัวครับตัวนี้ มีเสียงร้องอยู่ฝั่งโน้นดิครับ นกเขาชวาครับ ยิงด้วยลูกสลักครับผมเดี๋ยวนี้ครับ หงายท้องเลย โอ้โห หลังแตนครับ กลมเก็บนกถึงเห็นครับ หลังเบ้อเริ่มเลย นี่ครับนก ซูมไปดูครับ เกือบโดนของดีครับ <laughs> โอเคครับ โอเคครับโดนครับ เขาชวาระยะ30 เมตรครับ ครับร่วงเข้าไปในป่าหญ้านะครับ รกมากครับตอนเข้าไปเก็บไม่ได้ถ่ายให้ดูครับนี่ครับผลงาน เขาชวาครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ ข้าวเหนียวเหลืองพอดีเกี่ยวแล้วครับ ก็โอเคครับวันนี้ ก็ได้ไปทั้งหมด7แต้มครับ ก็นกเขาใหญ่แล้วก็นกเขาชวาครับรวมๆกัน ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ